ต้องอย่างนี้ มาแล้วเว้ย สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเปิดกล่อง 70 กล่องนะครับ แล้วก็ กล่องที่ผมเปิดเนี่ย ผมจะเอา skin มาแจกสำหรับคนที่มาเม้นนะครับ คนละ 5 skin นะครับ จนกว่าจะหมดนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย มันเป็นกล่องของปี 2018 นะครับ อย่างละ 35 กล่อง นี่ครับ มันจะได้อะไรดีๆไหม เดี๋ยวเราจะมาแจกสำหรับคนที่เม้นนะ70 กล่อง อันนี้ผมไปซื้อมานะ ก็เต็มเหลือ 6มาแจกคนที่ติดตามผมที่ดูคลิปผมนะครับ ที่คอยสนับสนุนผม ไปเปิดเลย อาร์ค โมซิน ก็ ด่านเดิมซ้ำซ้ำเอ้ยตีได้อยู่ เฮ้ย โอ้ยทำไมออกบ่อยจังว่า4 ตัวแล้วแม่งเรียงกันเลย เฮ้ย เรียงกันไป มา ทำไมมันเยอะจังวะ มาร์ทได้อยู่ โอ้ ต้องงี้ดิ มาร์ทอีกแล้ว ต้องไปวิ่งก่อน ใครมันทิ้งของอะไรแถวเนี้ย ไม่ใช่เราจะมาเก็บขยะนะ เรามาเปิดกล่อง <laughs> ได้ ตรงนี้ สามารถอีกแล้ว สามารถ F16 เฮ้ย มันมี Hv ไหม Hv ต้องมาแล้วจังหวะเนี้ย จะหมดแล้วนะ อาจจะมาแอบเปิดกัน ให้มาแอบยืนตรงนี้ อันนี้ อามาส โอ้ยของดีๆมาหน่อย มาหน่อยมาหน่อยมา ต่อไปละ ต่อไป ต้องงี้ดิอันแรกก็โชคดีละ แมโมโตอันแรก แหมได้สีเหมือนกันเลยได้คู่กันเลยโอ้โหโคตรกะ ต้องอย่างนี้ นี่ หาที่แอบเปิด สงสัยของมันอายAW มาต่อไป M200 ต้องอย่างนี้มาแล้วเว้ย นี่มาแล้วครับมาแล้ว อุ้ยเสียดายไอ้กล่องส้มไม่ได้ เดี๋ยวไปแอบไปหาที่แอบเปิดอีกก่อน เราจะไปขึ้นห้องขึ้นได้ไหมวะ นี่แหละไอ้มาแอบเปิดกัน ได้เอาเป็นชุดเท่ๆได้หมดแหละ ไอ้ไม้ก็ได้วะ อันนี้ได้เยอะแล้ว อย่างนี้ ขอบคุณครับ เอาละครับเอาละครับ คนดูอยากได้ก็มาเม้นกันนะครับ จะชวนเพื่อนชวนอะไรมาเม้นรับของกันได้เลยนะครับ ตัวที่3แล้ว โอ้ยโชคดีอะไรอย่างงี้ครับ เอาของไปเก็บ เหลืออีก6กล่องครับ โอ้เสียดายกล่องสีส้มอันนี้มันไม่ได้ Hv น่าจะสวย แต่อันนี้แม่งได้3ตัวเลยอะ มาก่อนได้ก่อนนะครับ ผมไม่รู้หรอกว่าราคามันเท่าไหร่แต่ผมอยากแจกนะสำหรับคนที่ติดตามช่องผม มาเหลือ6กล่อง โอ้โหอ่านกากมาก่อนเลยล้างไม่ดีแล้ว ต้องแอบแอบนะแอบแอบ ไอ้สัส ขึ้นเปิดที่เรามันหมาน ไอ้ยะ เป็นไปได้ไงวะ มึงจะออกอีกไหมมาดิครับ มาดิตรงนี้4ตัว4ตัว เฮ้ย ใครอยากได้ก็มาเม้นกันนะครับ ผมก็เพิ่งกลับมาเล่น newz ใหม่ หลังจากห่างไปประมาณ 3-4 ปีได้เพิ่งกลับมานะเดี๋ยว skin ในคลังพวกนี้ผมก็แจกนะ นี่นะสำหรับคนที่มาเม้นนะ หมดเขตสิ้นเดือนนี้นะครับใครที่มาเม้นนะ ผมให้ถึงแค่สิ้นเดือนนี้นะHv ได้4ตัวหัวได้5โอ้ โชคดี เดี๋ยวเหมือนรู้สึกว่าจะมีอีกนะ กล่องมีไหมวะ ไม่มีอะ หมด เอาละครับ ใครอยากได้ก็ชวนเพื่อนชวนอะไรมานะครับ เม้นในใต้คลิปผมเลยนะครับ แล้วก็แปะ Facebook ไว้เดี๋ยวผมจะทักไปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เราขอจบเพียงเท่านี้แหละครับขอบคุณครับ